พลังที่ซ่อนในตัวคุณคืออะไร วันนี้เราจะมาหาคำตอบไปพร้อมๆกันกับแบบทดสอบนี้ โดยกติกาคือให้เพื่อนๆเขียนคะแนนของคำถามไว้ในกระดาษตามตัวอย่าง แล้วเมื่อตอบครบให้นำคะแนนที่ได้มาบวกกัน ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลย สำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมช่วยกันกดปุ่ม Subscribe กดไลค์และกดแชร์กันด้วยนะครับ หนึ่ง ก่อนอื่นให้เลือกสัตว์ที่คุณชื่นชอบ แมว สุนัขจิ้งจอก เสือ หมาป่า อื่นๆ ห้าคะแนน สี่คะแนน สามคะแนน หนึ่งคะแนน สองคะแนน สอง สีรูปแบบใดที่ดึงดูดความสนใจของคุณ สามคะแนน ห้าคะแนน หนึ่งคะแนน สองคะแนน สี่คะแนน สาม ธาตุในตัวคุณคืออะไร ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ ธาตุโลหะ สามคะแนน หนึ่งคะแนน ห้าคะแนน สองคะแนน สี่คะแนน สี่ คุณอยากอยู่ที่ไหนมากที่สุด โรงเรียน ในเมือง สวนสาธารณะ ที่บ้าน ที่อื่นๆ สองคะแนน สี่คะแนน สามคะแนน หนึ่งคะแนน ห้าคะแนน ห้า ตอนนี้คุณรู้สึกอย่างไร เบื่อ มีความหวัง มั่นคง หงุดหงิด อ่อนแอ สองคะแนน ห้าคะแนน สามคะแนน สี่คะแนน หนึ่งคะแนน หก ให้เลือกมาหนึ่งอย่างคุณจะเลือกอะไร จิตใจ ร่างกาย จิตวิญญาณ สมดุล ไม่เลือก สี่คะแนน สามคะแนน หนึ่งคะแนน สองคะแนน ห้าคะแนน เจ็ด ประสาทสัมผัสใดที่คุณใช้มันมากที่สุด การชิม การฟัง การดม การสัมผัส การมอง สองคะแนน ห้าคะแนน หนึ่งคะแนน สี่คะแนน สามคะแนน ตอนนี้ให้เพื่อนๆบวกคะแนนของคำถามให้เวลา สิบ วินาที ถ้าพร้อมแล้ว มาดูเฉลยกันเลยถ้าคุณมี เจ็ดถึงสิบสอง คะแนน คุณมีสัมผัสที่หก คุณเป็นคนช่างสังเกต ใส่ใจกับรายละเอียด และไม่กลัวอะไรง่ายๆ เวลามีเพื่อนมาแกล้ง ทำให้คุณกลัว คุณจะไม่แสดงอารมณ์ความกลัวออกมาเลย คุณเป็นคนเก็บความรู้สึกเก่ง ทำให้ไม่มีใครกล้าแกล้งคุณ เป็นคนขี้อาย ไม่สุงสิงกับใครมากนัก คุณชอบศิลปะ เพราะมันมีรายละเอียดที่ซับซ้อนและน่าสนใจหากคุณมี สิบสามถึงสิบแปด คะแนน คุณมีความอัจฉริยะเป็นพลังที่ซ่อนอยู่ในสมองของคุณ คุณมักจะเป็นคนที่คิดแตกต่างจากคนอื่นอย่างสิ้นเชิง ไม่เพียงเท่านั้น แต่คุณยังเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และทักษะต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว และนำความสามารถนี้ไปใช้ในเวลาที่จำเป็นได้อีกด้วยถ้าคุณมี สิบเก้าถึงยี่สิบสาม คะแนน พลังที่ซ่อนเร้นอยู่ในตัวคุณคือความเร็ว คุณเป็นคนที่ไม่เคยมาสายเลย เวลาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณ ดังนั้นคุณจึงให้ความสำคัญกับมันมากกว่าสิ่งอื่นใด จนลืมไปเลยว่ายังมีอีกหลายๆอย่างรอให้คุณได้สัมผัส ดังนั้นลองหาอย่างอื่นทำบ้าง จะได้ผ่อนคลาย หากคุณมี ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า คะแนน คุณมีพลังจิต คุณเป็นคนพิเศษไม่เหมือนใคร คุณอาจไม่เชื่อ แต่สิ่งนี้มันอยู่ในตัวคุณตลอดเวลา เพียงแต่คุณจะรู้วิธีนำมันมาใช้มากน้อยแค่ไหน ไม่แน่ คุณอาจเคยใช้มันมาแล้ว โดยบังเอิญก็ได้ เช่น รับรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต หรือรับรู้บางสิ่งบางอย่าง จากผู้คนรอบข้างได้ ความสามารถนี้หากรู้วิธีนำไปใช้ จะเกิดประโยชน์กับคุณ และคนรอบข้างได้ ถ้าคุณมี สามสิบถึงสามสิบห้า คะแนน คุณมีพลังอ่านใจ คุณสามารถอ่านอารมณ์ความรู้สึกของคนรอบข้างได้ เมื่อมีคนโกหกหรือมีเรื่องทุกข์ใจ ความสามารถนี้สามารถจับผิดอารมณ์ของคนได้ แม้แต่คนที่ซ่อนความรู้สึกเก่งแค่ไหน คุณก็สามารถเข้าใจมันได้ มันทำให้คุณเข้าใจผู้คนได้มากขึ้น แม้มันอาจไม่ใช่สิ่งที่ดีก็ตาม ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับแบบทดสอบของเราในวันนี้ เพื่อนๆ มีพลังอะไร ก็อย่าลืม คอมเมนต์ บอกกันด้านล่างด้วยนะครับ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้เพื่อนๆ ได้เล่นกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ